ก็ว่าจะตัดใจ ตัดใจนะคะเพื่อนๆ อุ้ยมันตัดใจบ่ได้ ดูดิ งามขนาด งามขนาด งามขนาดค่ะ อู้ อันนี้เขานี่แล้ว อ่ะ เอาอันนี้ แล้วก็เอานี้ อ๋อ นี่ เชื้อเขาก็มีเยอะแยะนะ แล้วก็เอาเท่าที่เราจะเอา เก็บเบาๆนะ แตกมาก็ไม่สวย ดู ได้อีกแล้วค่ะเพื่อนๆ พอได้แกง พอได้อ่อม ตัดขาแป๊บนึงค่ะ เนี่ยจ้ะ เมื่อกี้เวิ้งที่ได้นะคะ ดู กำหนึ่งเลยค่ะ ไปต่อค่ะ ไม่ต้องต่อไหนไกล เลี้ยวซ้ายเข้าหมอชิต รักพี่นิดๆ ให้เกิดใจเย็นๆ รอพี่ว่าง พี่มาเก็บ สวยค่ะ สวย เห็นลำไร ลำไร ลำไรนะจ๊ะ นี่ ดู เปียกฝนค่ะ เปียกฝน ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ ตัดขา ว้าย สวยด้วย งามด้วย ทุกคน นี่ สวยงาม งาม งามมากค่ะ ไปค่ะ ไป ขาเพื่อนๆ ขา เก็บ ขา ป๊าด ดู ขา อันนี้ล่ะ ว้าย อันนี้เขาจะมีหลายดอกนะคะ อ่ะ เป็นค่อยดึง นี่ ใช่ย่อย ใช่ย่อยนะจ๊ะเพื่อน ใช่ย่อย อ่ะ เดี๋ยวตัดขาก่อนนะคะ ปะค่ะ ปะ นี่เพื่อนๆ ได้ค่ะ ตัดเสร็จแล้ว อะไรเสร็จแล้ว ไปต่อค่ะ นี่จ้า นี่จ้า งาม ขาสวย ตรงสเปคนะคะ ได้สเปค <laughs> ไปจ้ะ พี่วันเดินผ่านนะจ๊ะ โอ้ เนาะ นี่ นู่นอีก โอ้ ป่ะ ป่ะ ป่ะจ้ะ ป่ะ ป่ะจ้ะ เก็บต่อ เก็บต่อ โอ้ เดินผ่าน เดินผ่านไม่ได้ ไม่ได้ นะคะ เก็บมาก่อนนะ เพื่อนๆจ๋า ดู เออ อันนี้ไปละ เยี่ยมยอดละ เดี๋ยวเราถมไว้นะคะ มีอีกไหมเพื่อนๆ เห็นไหม ไปจ้ะ มาจ้ะเพื่อน อันนี้มีอย่างนี้แล้วนะคะ อันนี้มีอย่างเงี้ย มันจะตัดดู โอเคเขายังมาไม่ถึงนะ นี่ค่ะ บางทีก็ต้องดูนะ เขามาถึงก็ต้องปล่อยค่ะ เขามาถึงเราก็ต้องปล่อยให้เขากินบ้าง แบ่งๆกันกินนะคะ เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ เขาอยู่ได้เราอยู่ได้ นุ่นในเวิงแถบนี้เต็ม นี่อยู่ใต้หญ้า ทุกคนจ้าอยู่ใต้หญ้า นี่ สองดอกเลย นี่ มันแวบเห็นนะคะเพื่อนๆมันแวบเห็น ดู สามดอกชิวๆเลย นี่จ้ะไปต่อค่ะ นี่จ้ะ จะไปไหนพ้นจะไปไหนรอด นี่จ้ะ ยังได้ยังเก็บอยู่อ่ะ นู่นนู่นนู่น นู่นเอ้ย ข้างทาง อันนี้ไว้เขาเป็นนี่นะคะต้นไม้ใบไม้ปิด นี่ค่ะ ทางอีกแล้ว ปิดอ่ะ ปัดนะไปค่ะ ใต้ต้นสน เขายังมีอยู่นะคะเชื้อ แต่ก็ปล่อยค่ะ เราต้องปล่อยให้เป็นเชื้อ ทุกคนนุ่น เสียดาย นุ่นเหยียบนุ่นค่ะ นุ่นเหยียบค่ะไม่เห็นไม่เห็น ดูค่ะ ใบไม้มันร่วงไป โอ้ยดู โอ้พวกนี้ต้องเอาไปโอ้โหสวยมาก สวยมาก อันนี้น่าจะเป็นเห็ดเหมือนกันนะ ตุ้งๆเห็นไหมคะว้ายดู ดูดู ดูความที่เขาอยากเกิดอู้ ขายาวๆนี่ค่ะได้ดอก ก็เล็งๆค่ะเล็งๆมันมีเกิดนิดนึงมันก็ต้องเกิดเป็นยอมๆค่ะเพื่อนๆดูได้หลายอยู่เด้มา ได้หลายอยู่เด้ค่ะเพื่อนๆไม่สวยแต่ เขาสมบูรณ์นะคะกลีบเขาสมบูรณ์ขาเขาสวย เอามาไม่เหลืออะไรเลยแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ เราไปกินนะคะเราไม่ได้ไปขายเพื่อนๆ พวกนี้ได้หมดค่ะ เราไปกินเราไม่ได้ไปขาย ไปต่อไม่รอช้าค่ะไปค่ะ หลงป่าจริงๆจ้าใบไม้โปะ ใบไม้โปะ นี่ ใบไม้โปะนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องปัดไป ไปจ้ะไปต่อ ได้แล้วนะจ๊ะ ได้อีกแล้ว หลงค่ะหลง ได้อยู่ค่ะได้อยู่ไปต่อค่ะ เห็นอยู่เห็นอยู่ค่ะ โอ้ยโอ้โหขา ฟังเสียงโอยก็รู้นะคะเจ็บขนาด ปัดนิดปัดหน่อยค่ะเพื่อน งาม สวยจริงสวยจัง นะคะ ไปต่อค่ะมีลงไหม ไหมคะเนี่ยโอ้ยเนาะ โอ้ยงาม นี่ค่ะฉีกเขาด้วยเนี่ย ไปฉีกเขาเนี่ย จะวิ่งป่าอื่นทำไมในเมื่อป่านี้ก็ยังหาไม่หมดนี่ค่ะ โอ้นี่ค่ะ กินได้ก็เอาค่ะไปค่ะ